ไปไหนครับป๋า
ชายแดน
ของงานสร้างใหญ่ เขาสวรรค์สวยไหมฮะ
1 ผ่าน 2 ผ่าน 3
เขาสวรรค์สวยไหมฮะ เป็นไงสวยมากด้วย
เขาเมื่อก่อนผมก็นอน
ไม่ธรรมดา
เนี่ยมาห้วยอานะแล้วเข้าข้างในตอนนั้นที่พาน้ำลากมาดักปลานะโอ้โห
ป่ะเดินทางห้วย ตะลุยเขาสวรรค์ ต้อง ระวัง ไปเขาสวรรค์ครับ ก่อนที่จะไปสวรรค์เราต้องเจอทางที่ว่า โหดๆก่อน ใช่ไหม
ลงทะเบียน
อ๋อลงทะเบียนกันโอ้โหผ่านโป่งแห้งครับ ที่ตชดบอกทางโหด ต้องลงทะเบียนก่อน ทางมาเขาสวรรค์ครับ จอดกันแล้วรอบ เรียบร้อย ไปไหนครับป๋า
หรือว่าจะถอดใจดีครับ เพราะถนนเป็นที่เลนเนี่ยเป็นทางเขาว่าโหดกับเขากระโจมก็ต้องลองครับ
งดงามมากเลยครับ
ท่าเดินก็เริ่มมา ไปทั่วไทยกัน
ป๋าวนกลับไปก่อนดิ <laughs> ทางดีมีเซเว่น <laughs> สุดยอด ทางมาเขาสวรรค์ครับโอ้โหอยู่บนยอดเขา งดงามมาก หาเรื่องไงครับ ทางดีมีเซเว่น รีวิวที่นอน มีรอยหมอนเต็มอยู่ บ้านมีไม่นอนครับ วิวร้อยล้าน